สวัสดีครับ เอาอีกแล้ว พี่น้องครับเอาอีกแล้วครับโอ้ยตายตาย แบบนี้ ผมบอกเลยว่า งานน่าจะจบยากครับแบบนี้ครับ เดี๋ยวให้ดูครับ ปึ๊บโอ้ยฝนตกอีกแล้วครับ โอ้ ตกแบบนี้ ผมว่า มันก็ ยืดเยื้อนะครับเนี่ยมันก็ยืดเยื้อกับฝนนี่แหละ ทำงานไม่ได้เลยนะเนี่ยแบบเนี้ย เสียเวลา เสียทั้งเวลาเสียทั้งน้ำมัน แนะนำให้รถดั้ม พากันกลับบ้านแล้วก็จอดรถทิ้งไว้ ในนั่นแหละ เก็บน้ำมันไว้ วิ่งตอนที่มันแดดออกดีกว่าครับ เขาดูอ่ะ เนี่ย จบเฮเลยได้แบบนี้นี่ จบข่าวเลย <laughs> โอ้ยตายตาย จบกันครับ ตกแรงซะด้วยนะนี่ ตอนนี้ผมอยู่ประโคนชัยครับ กำลังว่าจะ รับจารย์โอ๋ไปทำงานด้วยนะก็ เดี๋ยวไปดูแกหน่อยที่ว่าแก พอไปขับรถได้หรือยัง โอ้ เดี๋ยวเลยอ่ะ โอ้ โอ้ปลาซูมย้ายมาไฟไปทางไหนนอนั่น ย้ายไปทั้งฝนเลย โอ้ จบเฮจบเฮ จบข่าว ตกแบบนี้บอกเลยว่า อย่าเพิ่งขยับดีกว่าครับ เพราะว่า ถ้าทำปุ๊บ เปลืองแต่น้ำมันครับ งานไม่เดินเปลืองแต่น้ำมัน ถึงจะทำเดี่ยวก็ช่างเลยครับถ้าทำเดี่ยวอ่ะ ต้องรอให้ฝนหยุดตกก่อนถ้าเราตักทั้งฝนเนี่ยผมบอกว่าเละตุ้มเป๊ะเลยแหละดินที่โยนขึ้นมา แต่ดูไปแล้ว มันจะตกกวดไหมน่ะทางโน้นคือทำไม ขาวๆจังเลยวะ อ่ะไม่น่าถึงหรอมั้ง เดี๋ยวแวะไปรับจานโอก่อน มาถึงแล้ว อยู่บ้านบ่น้อนี่ โอ้ย โอ้ย ไม่รู้ว่าแกหายดีหรือยังนะ แต่ถามแกแล้วแกบอกว่าแก ขับได้แล้ว มีแรงแล้ว เดี๋ยวไปดูหน่อย ยายสวัสดีครับ ยายดาไปไหน
นู่นอยู่ฝั่งนู้น
ฮะ
ไหนเดินไปไหนแล้วไปเก็บเสื้อผ้าหรือทำอะไร
โอ้ บอยปทุม รถดำซิ่งดินด่วน รถดั้มสวยๆ จารัตน์ สระกราวดีเซล โอ้ ไหนอะ ดูจารย์โอ๋หน่อย ทำอะไรนี่ โอ้ ต้มมันยังนี่ ยายดาต้มอะไร ฮะ โครงไก่กับอะไรนี่ สับปะรดเหรอ ฮะ ใส่สับปะรดทำไมอ่ะ ฮะ อ๋อ ขับได้ไหมเนี่ย
ได้ต้องไปลองดู
ฮะ
ครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ขับได้ไหมยายดา
ไม่รู้มัน ลองดูสิ
มีแรงมีอะไรหรือยัง
นี่
ไอ้แรงเนี่ยมีหมดทุกอย่างเลย
ฮะ มีหมดทุกอย่างแล้วบ่
เถียงเก่งแป๊ดๆอยู่
จริงบ่
เถียงก่อนวันไหนไม่ได้
ยังเถียงอยู่นะ
นอนไม่หลับวันไหนนอนไม่หลับก็ได้เถียงนอนไม่หลับ
ยายดา นั่น
พี่ดานี่แหละจะไม่ไหว
นี่เป็นหอบอีกแล้ว
เป็นไร
หอบ
เออจอยเลย
กินข้าวไม่ได้
ทำไมจอยแท้
ไม่รู้มันหอบมันเลย
เฮ้ย จอยได้นี่
ว่า เดี๋ยวให้เงิน เขาอันนี้มีเงินสักหน่อยให้เขาอยู่ตัวที่มหาลัยก่อนเขาไปหาหมอ
นี่เรียนมหาลัย
เรียนมหาลัย
มัน
รับปีหนึ่ง
สอบได้ทุน
บ่ เฮ้ยดีอยู่
ชื่นใจแต่ว่าช่วงแรกเราก็ต้องช่วยเขาก่อนนะไปเอาลง
มาลงมาลงมายกไอ้นี่ให้พ่อ
ลืมเลยวะ
ยกไม่ไหวแล้วให้มาช่วย
เออ
มันยิ่งเดินยิ่งหอบ กินข้าวเสียงหลับ
เป็นไรไปหาหมอยัง
ยัง
ไม่ยกอันนี้มา
ครับได้ลูกได้อันนี้ได้
ไม่ยกมา
อ๋อ สายชาร์จ
แกมีแรงแล้วป่ะ
ได้หมด
นี่
ช่วยตัวเองอะไรได้หมด
อ๋อ
เหลือแต่ว่า
ตาเนี่ยเลือดข้างอะไร
พยายาม หมอบอกว่าพยายามให้ไปในจุดที่ตัวเองเคยทำแล้วมันจะปรับ มันจะพยายามปรับ
อ๋อ
ที่เหลือที่มันเป็นอย่างนี้เพราะว่าเลือดข้าง
หมอบอกว่าเร็วมาก ฟื้นตัวเร็วมาก
แล้วพี่มองกระจกได้ไหมเนี่ย
ได้
ฮะ
ตามันได้
นี่
ครับ
และยายได้ไหม
ยายอยู่บ้าน ตาเสียแล้ว
เก่งนะเก่งนะ
อยู่ไปตั้งกี่เดือนได้แค่นี้
เนี่ยดูเห็นไหมจ้องพี่ได้
ได้ยาวกี่แค่นี้ทั้งถุง
บ่
เขาบอกว่าไม่ให้ไปละ เลยขอยาเขามาเลย
เขาเบื่อ วิตามิ
ยาอะไร
น กับยานี่กินก่อนนอน
ฮะ
วิตามินบี
เอาไปรถจะ
ไป
โอ้ ไล่เยอะมีไล่
หมวก นี่แหละแค่เดิน มัน
ฮะ ฮะ
แค่เดิน ทำนู่นทำนี่มันก็ไม่ไหวแล้ว
ใคร
พี่ดาเนี่ย
เออเป็นไรมันเป็นยังไง
มันหอบ
มันเป็นยังไง
ตอนรอบแรกมันขมปากกินข้าวไม่ได้กินได้แต่น้ำไอ้ช่วงที่
อ๋อ
เริ่มฟื้นตัวแล้วเปลี่ยนแพมเพิร์สให้ตลอด เริ่มรู้สึกตัวปุ๊บจะดึงจะรื้อไง
อืม
แล้วพี่ดาเดินทิ้งไม่ได้
เอาไม่ตัง
เออนั่นแหละเอาไปเอาไปเถอะ
เอาไปทั้งกระเป๋าด้วย
ลูกกลิ้ง แล้วทีนี้ พี่ดาก็กินข้าวไม่ได้2 อาทิตย์
อืม
มันต้องอยู่เฝ้าตลอด ผ้านวมพื้นใหญ่ๆกูก็เช็ดสะเลอะอะไรอะไร
ไม่แล้วตอนนี้ปกติยัง
หมดเลยได้หมดทุกอย่าง
ฮะ ตอนนี้นะ
เออ
อ๋อ
เขียนเก่งด้วย
ใช่ไหม
แต่ขอเวลาปรับสภาพนิดนึงก่อน
โอ้ยุงกัด
โอ้ใส่หมวกไหม
กับเสียงของลูก
ไป สายชาร์จอยู่ตรงไหนใส่ไปยัง
ครับ
สายชาร์จโทรศัพท์อ่ะ
ขึ้นไปเจอ
เดินทำไมเดินมาเคกเคกเหมือนเจ็บขาบ่
พยายามพยุงตัวเองเดิน
ฮะ
ยัง เนี่ยยังไม่สมดุล จนว่าจะไปไหวไหมถ้าไม่ได้จะเอากลับมา
ก็ยังว่าอยู่ ฮะ
แต่ดีใจโคตรดีใจเลย
ฮะ
ทำนู่นนี่นั่นได้ยินว่าโทรมา
นี่ อ๋อดีใจ
มันเหมือนฟื้นตัวกลับมา
อ๋อ
ตอนนี้พี่หนุ่มเอ็มก็โทรมา บอกพี่หนุ่มเอ็มใหญ่เลยว่าเดี๋ยวตินมารับ ดีใจ
ไปไปไปอยากไป อยากทำงานเนาะ
กระเป๋านี่ กระเป๋าเดี๋ยวซักให้ก่อนไม่ต้องใส่หรอกมั้ง
รักครับ
ซิปก็ไม่มี
ขับได้ไหม ไหวไหม
สู้
แมคโครยังขับเป็นเลยอยู่นู่น
ฮะ
สู้สู้
ดีว่ะสะดุดกิ่งไม้แล้วสะดุดกิ่งไม้
เอาเดินมา
ไม่ได้ครับผมไว้อยู่
ได้อยู่นะ
ครับแต่ที่เหลือลูกตาเพราะว่าเราเลือดข้าง
อ่า
อยู่ช่วงนี้แต่หมอก็จ่ายเองแต่ต้องใช้เวลานิดนึง
เออ อืม
อันนี้สวัสดีครับ
ถามหรอก
อันนี้คนเล็ก
นี่ ไหน
นี่คนเล็ก
เอาไปไว้ไหนไว้ในรถ ไปใส่ในรถจ้ะ เดี๋ยวจะลืม
มา
เอาที่ของหนูก่อนเลย
แต่เดินจะ หัดเหรออะไร
ฮะ
แต่เดินไปไหนก็นั่งหัดได้
เออแล้วลูกเมียมาจากไหน
นู่นมันอยู่ตรงนู้นไปทิ้งตรงนู้นให้แม่มันนี่
เดี๋ยวรอชม ไหวไม่ไหวเอา
ลองดูค่ะ
ขับได้ไม่ได้เอา แต่เกว่า
ลอง
ดีใจได้ดิที่มานี่ใช่ไหม
ครับ
มีแรงไหม
นี่ครับ
ฮะ ขับได้นะ
ต้องลองดูพี่
ต้องลองดูเนาะ
ต้องลองดูก่อน ไม่ลองไม่รู้
ทำให้ได้
เดี๋ยวถามก่อน เกียร์ฮีโน่เกียร์ถอยไปทางไหน
ไม่ถอยไปทางนี้
ฮะ
ทางนี้ขวามือขวามือ
ฝั่งไหน ฮะ
ขวา ขวาไงอยู่ขวา
เกียร์ถอยอ่ะ
ครับ แค่นี้ผมยังนี่เนี่ยอยู่ที่ เกียร์นี่แหละ
มันต้องไปเจอถึงจะจำได้ใช่ไหม
ไปเดี๋ยวลองดูดิ
ให้ตาตาอยู่รถมา
บอสตาตาอยู่ โรงเรียน
ฮะวันนี้วันเสาร์เด็ก
เอาขึ้นรถมา
เดี๋ยววันนี้จะพาไปส่งรถอยู่โคราชก่อน
ครับได้
พานั่งไปเป็นเพื่อน
ครับ
กระเป๋าเด็กอยู่ใส่
ไม่มี
หรือจะขับเลย
เป๋าตังค์นะ
ฮะ
ยังครับ
ขับซูเปอร์เกตเลยไหม
โอ้สูเกียร์ไม่เอาพี่
ฮะ
เป๋าตังค์บัตรประชาชน
มอเตอร์ไซค์ผมยังไม่ขับเลย
เหรอ
อยู่ที่บ้านนี่ อะไร
มาดูครับเดี๋ยวผมก็จะ ให้จานโอไปขับ6 ล้อดูแกจะขับได้ไหม
อันนี้ก็เพิ่งเจอ อยู่ในกระเป๋า
แต่ขาพี่เหยียบคาดเหยียบอะไรได้อยู่เนาะ
ใช่ครับ
มีแรงอยู่เนาะ
มี
ไม่เจ็บไม่อะไรเนาะ
ไม่ครับ
เอา
เพราะว่ามันนึก ไม่เป็นไรพี่ขา
ตามองชัดไหม
ตาก็ชัดแต่ว่าที่
อันนี้อะไรอ่ะนี่
หนึ่ง
นี่
อันนี้นิ้วกลาง
<laughs>
ต้องค่อยๆไปพี่
อันนี้เอาอันนี้เอา
อันนี้โป้งเยี่ยม
อันนี้ นี่
นี่ชี้ครับนี่ชี้
นี่
นิ้วกลาง ต้องชี้ใส่กันนี่
<laughs>
ฮะ
ตาฝั่งหลับตามองฝั่งหนึ่งได้ไหม
ได้ครับ
เอาปิดฝั่งที่ดีหน่อย
ที่ดีก็อย่างนี้
ฝั่งดีอ่ะฝั่งดีอ่ะหลับฝั่งดีอ่ะมองเห็นไหม
เห็น
ลางๆปกติบ่แต่ทำไมตามันอย่างเงี้ยฝั่งนี้มันทำไมมันเปิดได้น้อยอ่ะ
ปกติครับ ครับ ก็มันเป็นอย่างนี้แต่ก่อนเปิด เพราะว่าเลือดมันคั่งครับ
อ๋อ
หมอบอกมันจะหายเอง พูดแต่ก่อนเหลือกอีกนี้อีกเหลือกมานี่มันน้อยลงแล้ว
เหรอเหรอ อืม
จำไม่ได้ไหนไปไหนบ้างนี่
ไหนรออะไรอีกนี่
รอเขาไปอะไรไม่รู้
ไป โอเคครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกท่านครับ
เอออยู่ในกระเป๋า
รอชมว่าจารย์โอจะขับได้ไหมจะคืนสภาพเดิมได้ไหม ให้โอกาสกันอยู่นะครับผมเป็นกำลังใจให้เกเด้อรอติดตามชม
นี่
คลิปหน้าแล้วกันครับสวัสดีครับ
โอ้ที่เขียนไปต่อแบบขี่เว้ย เป็นซิป